อรุณสวัสดิ์ครับในช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้อากาศดี ก็เลยจะพามาดูของดี นะครับ คุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มราคาน่าใช้ เนี่ยครับกับตัว City ตัวท็อปสุดๆเลย ว่าที่อยู่ข้างหน้านี่เลยครับ ใครได้ไปนี่ ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมนั้นเป็นคนที่รักและถนอมรถมากจริงๆ นะครับ อะไรที่เพื่อรถนี่คือไม่ยั้งเลยฮะใส่ไม่ยั้ง นะครับ สวยงามจริงๆ ดูทะเบียนนะครับ ก็ทะเบียนก็เป็นเก้าหน้าซะด้วย นี่เห็นไหม เป็นโคราชนะครับ เครื่องนิ่มเลยนะฮะเดิมๆหมดเลยไม่มีชนเลยนะครับนี่ครับฝากระโปรงฝากระโปรงนี่เป็นของแท้ทั้งหมด นะครับ ไม่ใช่ของเบิกมาใส่นะครับ เพราะว่าเป็นคนถนอมรถ ดูเดี๋ยวยังยังกันลงกันร้อนอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับ สวยงามดีจริงๆ น่าใช้มากนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราวนไป ดูด้านข้างนะครับนี่ทะเบียนล้นๆเลยนะครับทะเบียน ทะเบียนเต็มนะครับ ปีหกหกโน่ เห็นไหมนี่ครับทะเบียนปีหกหก ภายในของตัวท็อปนี่ใครเห็นแล้วเป็นต้องหลงเสน่ห์ครับนี่ครับ โอ้โห ภายใน เบาะหนังอย่างดีครับ ผิวสัมผัสดีมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปนี่ผิวสัมผัสจะดีมาก นี่มีที่พักแขนด้วยนะครับ ก็เครื่องเสียงนิ่มมากนะครับเปิดฟังแล้วเมื่อสักครู่แล้วก็แอร์นี่เย็นไม่ใช่เย็นเดหนาวเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบนะครับสำหรับ กล้องหน้าและหลังนะครับที่อยู่ตรงนี้ นี่กล้องมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัย สวยงามมากส่วนพวงมาลัยนั้นสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับเพราะเป็นตัวท็อปนะฮะถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะขยับไม่ได้เลยทีเดียว นี่ข้างหลังนะครับ นี่ ก็ส่วนเข็มขัดนิรภัยนั้นใช้ได้ทุกจุดนะครับรวมถึงข้างหลังสามจุด นะครับแล้วก็มีที่พัก ที่พักแขน สวยงามแล้วก็ที่วางแก้วอีกว้าว เนี่ยครับสวยงามไร้ที่ตินะครับเพราะว่าเจ้าของรักอย่างที่ อย่างที่แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ นะครับเนียนกิ๊บเลยครับ เนี่ยประตู หนึบมาก รถออกห้างนะครับนี่ข้างหลังครับ ก็จะมีที่ใส่เอกสาร ทั้งสองเบาะเลย นะครับ แน่นอนหมอนก็หัวก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ น่าใช้ครับผิวสัมผัสทุกจุดเลยน่าน่าใช้มาก และตรงนี้นะครับข้างล่างนี่มีที่เก็บของด้วยนะครับทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยที่ตรงเนี้ย ตรงที่เล็กรูมเนี่ยนะครับอ่านะฮะก็จะมีที่เก็บของข้างด้านล่างเก็บของได้มิดชิดสวยงาม แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะครับริ้วรอย นี่กล้องหลังครับ กล้องหลัง ส่วนหลอดไฟนั้นเรา เจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นไฟแต่งด้วย ไปดูตอนหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีครบนะครับยางอะไหล่ แม่แรง นี่ครับ อันนี้สามารถผลักไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยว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 ผมทำให้ดู ถ้าจะใส่ของเยอะๆนะครับ นี่ครับ ก็ตรงหัวเบาะนะครับเราก็จะไปปลดสลักอยู่ข้างบนนู่นนะครับแล้วก็ผลักไปแล้วก็จะใส่ของอะไรละทีเนี้ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะถุงก๊อฟกี่ถุงก็ได้ครับ นี่สำหรับคนชอบกอล์ฟนะคะจริงๆถุงกอล์ฟก็วางตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าเราจะใส่ของเพื่อนด้วยไงอ่า ก็ใส่ไปนะครับช่องเก็บของเยอะแยะเหลือเฟือ มาดูฝั่งทางนี้บ้าง เนี่ยนะครับที่จะพับพับเบาะนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แตะเบาๆนี่ครับก็จะพับเลยเห็นไหมฮะ ว้าวเนี่ยมันดีอย่างงี้ครับตัวท็อป ไร้ที่ตินะครับ อ้ว ชึบก็ผลักนี่ครับก็ปิดได้สนิทเลยนะครับ กิ๊บเลย วิเศษมากนะครับ นี่เข็มขัด สำหรับสามคนด้านหลังนะครับเอาที่พักแขนลงมานะครับวางแก้วน้ำ นิ่มหมดทุกอย่างนิ่มหมดเลยครับของ โอ้โห เนี่ยครับใครได้ไปคุ้มคุ้มคุ้มนะฮะ สวยสดหยดย้อยนะครับ สินสอดนะครับมาถึงราคาสินสอดแล้วนะครับสินสอดของตัวท็อปสุดๆตัวนี้นะครับ ระบบไฟฟ้า ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ สินสอดของเจ้าตัวนี้นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับครบทุกจุดเลยหลังคงหลังคาติดหมดนะครับ ก็ท่านใดอยากจะทดลองขับนะครับหรือมาดูสินค้าก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้ดูด้วย เอ กล้องทำงานแล้วนะครับ ในกล้องทำงาน นี่นะครับวิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนห้า ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล นะครับระบบหน้าปัดอะไรใช้งานได้หมดนะครับไม่มีไฟผิดๆแปลกๆมาให้โชว์นะฮะ เครื่องเสียงอย่างดี สมบูรณ์แบบครับ ใครได้คันนี้ไปอย่างคุ้มครับไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลย จะขับโชว์หรือว่าจะเอาไปใช้ในครอบครัว อย่างดีสวยงาม นะครับสตาร์ทติดชึ่งเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคันหน้าครับสำหรับคันนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ สวัสดีครับ